โอ้ยยายครับ นั่นอะไรอะครับ ยายนู่นนะครับ
อ๋อพญานาคนะลูกลูก
พญานาคคืออะไรครับคุณยาย
เออชื่อภูริทัตลูก อืม
เราจะเล่าประวัติพญานาคให้ฟัง
ใช่เราพาท่านไปหาพญานาคตามมาเลยพญานาคอยู่ตรงนี้ นี่ไงพญานาคเห็นไหมนั่งอยู่นั่นไง ลูกแก้วของข้าอยู่ไหน ลูกแก้วหล่นไปกับพื้น จมไปเอง และเราสูญเสียสูญเสียลูกแก้วสูญเสียบุตร สูญเสียมิตรภาพ แล้วเราจะอยู่ไปทำไม